สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ
ค่ะ
วันนี้จะมาดูบอนกระดาษที่ต้นสูงนะครับเกือบสี่เมตรนะครับนี่ที่บ้านแม่คอนนะครับแม่คอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาขอชมบอนกระดาษครับแม่คอน
ค่ะ มาเชิญเลยค่ะ
แม่คอนเลี้ยงยังไงถึงใหญ่ขนาดนี้ครับ
ไม่รู้ได้มาไม่รู้มันจะใหญ่ขนาดนี้
ได้มายังไงครับแม่คอน
<laughs> ได้มาสั่งก็ลูกสาวสั่งค่ะเขาก็ตัดมาตัดโคนมา ตัดโคนส่งมาแล้วก็มาปลูกไว้นานกว่าจะขึ้นสองเดือนนะคะก็จะถอดถอดหลอดอ่ะ
หัวขนาดไหนที่ที่ได้มานะครับประมาณต้นไหน
มัน ประมาณนี้ค่ะ
ต้นนี้ไหม
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณหัวนี้เลยไหมครับ
ประมาณค่ะประมาณนั้นแหละ
นี่นะครับประมาณนี้
ค่ะเขาตัดมาครึ่งหนึ่ง
ตัดอย่างนี้มาเลย
ค่ะเขาตัดมา
อ่าแล้วก็มีรากนิดนึง
จ้าไม่มีรากเลยเขาเขานี่ออกหมดเลยเขา
ไม่มีรากเลย เขาตัดรากออกหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
มีแต่ลำต้นมา
แล้วก็
แล้วก็มาปลูกชำใส่กระถางก่อนมันก็ยังไม่ขึ้น มันก็ยังไม่งอก อยู่สองเดือนไม่งอกไม่ขึ้น ก็เลยแบบเสี่ยงตาย <laughs> เสี่ยงตายมาลงดิน
โอ้โห
เสี่ยง
สองเดือนไม่ขึ้น
สองเดือนไม่ขึ้นค่ะ เพราะเพราะไม่เพราะไม่มีราก เขาตัดมาแต่ลำ
แล้วแม่คอนก็ลงดินเลยหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะชำใส่กระถางก่อน
อ๋อ
ชำใส่กระถางแล้วมันก็เน่าลงเรื่อยๆเน่าลงเรื่อยๆ ก็เลยลองเสี่ยงลงดินดู มันก็เลยขึ้น
ได้มากี่หัวครับ
ได้มาสองต้นค่ะ
อ๋อนี่ก็คือสองต้นนี้เลย
ค่ะสองต้นต้นละสองร้อย
สองร้อยรวมส่งเลย
ค่ะ
โหประมาณกี่เดือนนะ
ปลูก ปลูกราวๆมิถุนาค่ะเนี่ย
อ๋อ
ปลูกมิถุนากว่ามันจะขึ้นเนาะ
ครับก็จะครบปีแล้ว
จะครบปีแล้วค่ะ
โหต้นใหญ่นะครับใหญ่มาก
แต่แต่ขึ้นยากมากค่ะบอนกระดาษขึ้นยากเลยแต่เวลาขึ้นแล้วมันก็อย่างนี้
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
จ้ะ
นะครับขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับสูงมากนะครับ
<laughs>
สูงริบบิ้วเลยเกือบสี่เมตรครับ โห แล้ว ตอนลงดินนี่ปรุงดินยังไงครับแม่คอน
ดินก็เอาดินผสมธรรมดาเนี่ยค่ะใบก้ามปูใบมะขามขี้วัว มาใส่ใส่ทีละเล็กละน้อยค่ะกลัวมันตาย
โอ้
พอมันขึ้นได้เต็มที่มันก็อยู่ได้แล้วน้ำท่วมมันก็ไม่เป็นไรเนี่ย เมื่อฝนตกมาน้ำจะท่วมขังอยู่สองสามวัน
โอ้โหแบบนี้แม่คอนมีแบบ แบ่งให้คนสนใจไหมครับ
มีค่ะมีแบ่งไว้แบ่งขาย
ต้นเท่าไหร่ครับแม่คอน
ต้นละถ้าถ้าติดแล้วก็ร้อยหนึ่งค่ะถ้าตัดสด
มารับได้ที่บ้านเลย
ค่ะถ้าตัดถ้าตัดสดก็ห้าสิบบาท
ต้นละร้อยนะครับ เออห้าสิบบาทนะครับ
ตัดสดไปชำเอง
ใครสนใจมาเลยนะครับบ้านแม่คอนนะครับคนบ้านแวงอำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
<laughs> เออ
พุทธไทยบุรีรัมย์นะครับก็สามารถปลูกบอนกระดาษได้สูงขนาดนี้นะครับ และก็พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่แฉะชื้นแฉะนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ถนนนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ถนนรถวิ่ง แล้วก็ดินตรงนี้ดินบ้านๆเราสามารถปลูกบอนกระดาษได้เช่นเดียวกัน สูงมากเลยนะครับ โอ้โหแต่ละต้นโอ้แม่คอนสุดยอดเลยครับแม่คอนปลูกไว้ อันนี้ก็มาแบบตัดใบเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันเหมือนกันอันนี้ขึ้นยากหน่อยค่ะขึ้นยากกว่านั่นอีก
อืม
ขึ้นยากกว่าบอนกระดาษอีก
แต่พอติดก็
ค่ะ
ขึ้นเลยนะครับไปแล้วกำลังพุ่งนะครับ
มันก็พุ่งเลยค่ะ
พุ่งแข่งกัน
<laughs>
นี่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็นี่ต้นนี้ครับ
อันนี้
ต้นนี้ต้นอะไรครับแม่คอน
อันนี้เป็นเผือกค่ะเผือกชุมพรเขาเรียกเผือกชุมพร
ก็มาจากใต้เหมือนกัน
ค่ะมาจากชุมพรค่ะเนี่ย
เจ้าเดียวกันไหมครับแม่คอน
ไม่ไม่อันนี้ไปไปเจอตามรั้วเขาก็แงะมา เขาปลูกไว้ไปที่บ้าน ไปที่บ้านเขาปลูกไว้ริมรั้ว
ชุมพรเหรอครับ
ไม่ไม่บ้านจานเนี่ยค่ะ
อ๋อ บ้านจานเรามี
เขาปลูกริมรั้วไว้แล้วก็ไปว่ามันเหมือนบอลหน้าตาเหมือนบอลตอนนั้นไม่มีเนาะไม่กล้าไปหาซื้อไปอะไรน่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยไปของแงะเข้ามาแค่นี้
อืม
ก็ชำชำยากเหมือนกันแต่เวลาขึ้นมันก็ขึ้นง่ายค่ะขึ้นให้ญ่
โอ ดินแม่คอนดีมากเลย นะครับ นี่กำลังมาเลย อันนี้คือเผือกนะครับ
ค่ะเผือก
ดูใบนะครับ
เผือกหัวกินได้แต่ใบสวยแต่ต้นมันสวย
โอ้แม่คอนเคยเห็นต้นใหญ่ๆแบบนี้ไหม
เขาปลูกไว้ที่บ้านไม่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ อันนี้ปลูกเอามาเนี่ยหน่อเล็กๆในเดือนธันวา
ครับ
เนี่ยเดือนธันวา
ก็คือหลังอันนี้
เดือนเดือนธันวาที่แล้วนะเนี่ย
อืม ครับ
จ้าหลัง
ก็ประมาณสักห้าหกเดือนอืมห้าหกเดือน
จ้า
กำลังโตนะครับ คาดว่าจะโตได้ กว่านี้อีกนะสำหรับ อะไรนะ
เผือกชุมพรค่ะ
เผือกชุมพรนะครับ โอ้ยเนาะเยอะใหญ่นะครับ ใหญ่ แล้วก็
อันนี้แบ็คไมเกก
อันนี้ไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้ก่อน
อันนี้ก็บอนกระดาษเหมือนกันค่ะเนี่ย
อันนี้คือลูกของต้นนั้นไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะคนละพันอันนี้ก้านมันจะลายเนี่ย
อืม
อันนี้ได้มาก่อนเขามาจาก ชุมพรเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่า แต่ก่อนไม่รู้จักบอนน่ะเนาะ ก็ปลูกไว้เฉยๆก็ปลูกไว้เฉยๆพอเขาฮิตว่าเป็นบอนก็เลยเอามาปลูกใหม่อันนี้อโลฮานี่ค่ะ
อืม อโลฮาต้นนี้ ต้นนี้พิเศษนะครับ
จะได้มาจาก
คือ ต้นนี้ได้มาจากผมเองครับ นี่
<laughs> ได้มาจากครูอั๋น
อ่าราคาตอนนั้นคือ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถึงสี่ห้าเดือนไหม
ตอนช่วงไปนะถึงถึงสี่ห้าเดือนนั่นเนี่ยประมาณนั้น
อืม นะครับ กำลังโตกำลังสวยนะครับ นี่ก็เป็นอโลฮานี่ <laughs> มาเจอต้นไม้ที่ครับที่มาจากบ้านนะครับ ก็มีความภูมิใจนะครับ แบ่งปันแล้วก็ได้ชมความสวยงาม อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้ถุงเงินถุงทองค่ะ
ถุงเงินถุงทองอ๋อ
ถุงเงินถุงทอง
ต้นใหญ่อีกแล้วนะครับ แม่คอน <laughs> ปลูกนานหรือยังครับ
ถุงเงินถุงทองรู้สึกแกว่าหลังบอลกระดาษค่ะอันนี้ต้นลูก
ดูสีต้นหนึ่งก็จะมีอันนี้เป็นสีเหลืองๆนี่เรียกว่าถุง
ถุงทอง
ถุงทองตัวที่มีสีขาว
ถุงเงินค่ะ
ถุงเงินนะครับ นี่โอ้ นี่คอนปลูกได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นก็คือดิน ในกระถางนี่ก็
ขี้ไก่ค่ะขี้ไก่ใส่ได้
เป็นขี้ไก่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดินถุง
ไม่ดินถุงไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช่ดินถุง
ไม่ใช้ดินถุงค่ะ
ใช้ดินอะไรครับแม่คอน
ใช้ดินที่เราผสมเอง ปุ๋ยคอกขี้วัว ขี้วัวใบก้ามปูใบไม้ต่างๆเราหมักไว้โน่นทำไว้ เยอะ
มีไหมครับ
มีค่ะมี
ไปดูไปดูไปดู
ไม่ใช้ดินถุงค่ะแต่ก่อนใช้
ไหนครับแม่คอน
แต่เดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ไหวใช้ดินถุงไม่ไหว ก็เลยทำเองค่ะ
โอ้ยแม่คอน ทำไมมันใหญ่มันเยอะขนาดนี้
ทำเองใบก้ามปู
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีใบก้ามปูขี้วัวใบมะขามแล้วก็ใบไม้ต่างๆใส่ได้หมดค่ะ
โอ้โหทำเป็น
เวลาหน้าหนาว
ทำเป็นชั้นชั้นชั้นไหมครับหรือว่ายังไงทำยังไง
ทำเป็นเราก็ผสมก่อนแล้วแล้วก็ เขี่ยเข้ามาทิ้งไว้ให้มันเป็นกอง
โอ้โห
ผสมก่อน
มีสัดส่วนไหมครับ
ไม่มีค่ะตาม
ตามที่มีเลย
ตามใจจ้ะ
แล้วอ่าปุ๋ยไอ้ขี้วัวนี่ขี้
แต่ปุ๋ยคอกต้องระวังค่ะ
ขี้วัวนี่ใส่เยอะไหมครับ
ขี้วัวนี่ระวัง ส่วนผสมขี้วัวต้องระวังค่ะ
เพราะว่า
ไม่ต้องเยอะมาก
อ๋อ
เวลาเราจะ นั่นเราบางทีเราก็เอา อี เอ็ม มาผสม บางทีถ้าขยันก็ใส่ อี เอ็ม หมักไว้อาทิตย์หนึ่ง ค่อยไปขยายต้นไม้
อ๋อหมักอย่างนี้นานไหมครับ
หมักเดือนธันวาค่ะธันวามกรา
ธันวามกราก็สี่สี่ห้าเดือนนะครับ
จ้าช่วงใบไม้ร่วง
อืม ใบไม้ร่วงก็ถือโอกาสนี้เลยเอามาทำปุ๋ยเลย
จ้าจ้าเพราะว่าบ้านต้นไม้เยอะ
โอ้โห
ใบอะไรก็กวาดใส่ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเลือก
ปีนึงนี่จะใช้หมดไหมครับแม่คอน
โอ้นี่ใช้มายังไม่นี่เลยเนี่ยเนี่ยหมดจะหมดแล้ว
นี่ดูร่องรอยครับ
<laughs>
อันนี้ทำมกราอันนี้กุมภาหมดไปเกือบครึ่งแล้วนะครับอ่าถือว่าปีนึงเนี่ยน่าจะใช้กองนี้หมด
หมดเนี่ย ขยายไปเรื่อยๆ
ถ้ามีคนมาขอซื้อแม่คอนจะแบ่งขายไหมนี่
เอาถ้าอยากได้ก็จะแบ่งให้ไปลองดู
อืมใครสนใจนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับแวะมาลองสูตรปุ๋ยสูตรดินปลูกของแม่คอนไปปลูกดูนะครับนี่แม่คอนแบ่งปันด้วยนะครับไว้มาคุยกันที่ร้านแล้วกันนะครับ โอ้สุดยอดเลย ดูต้นนี้ครับ
อันนี้แบ็คแมจิกค่ะลงดินค่ะลงดิน
แบ็กเมจิกนะครับ อันนี้ได้มาหน่อเดียว
ได้มาต้นหนึ่งซื้อมาสองร้อยค่ะ สองร้อย
สองร้อยนะครับ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ครับ
แจกจ่ายแบ่งปันไปเยอะแล้วค่ะเนี่ย ปลูกไว้เต็มพื้นที่เลย
โอ้ อันนี้ลงดิน
ค่ะลงดินค่ะ
โอ้ย เยอะมาก นะครับไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นแม่แล้วครับตอนนี้ เยอะจริงๆ
<laughs>
เป็นกอเลยนะครับไหลออกมา
ลูกลูกแม่เท่ากันหมด
ออกมาก็เป็น ปลายไหลก็โผล่ปลายไหลก็โผล่นะครับ สวยเลย แล้วก็กินพื้นที่เยอะเลยอ่าแต่ก็สวยนะครับสวยสูงมากด้วย แล้วก็ยังมีอีกนะครับ มีอีกบอลแบ็กเมจิกนะครับ
สามสามพุ่ม
อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งครับ โห
จากต้นเดียวค่ะจากต้นเดียว
จากต้นเดียว
จากต้นเดียว
โอ้
ได้กลุ่มใหญ่สามกลุ่มแล้วแบ่งปันอีกเต็มบ้านเต็มเมือง
ใครสนใจก็แวะมา
<laughs> ค่ะ
อ่ามาแบ่งได้นะครับแบ็กเมจิกนะครับ
แบ่งได้ค่ะ
โห ดินดีบำรุงดีปลูกดีนะครับสุดยอดจริงๆเลยแม่คอน
แต่ไม่ใส่เคมีค่ะ
ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์เราอย่างเดียวนะครับ
ค่ะปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวกับใบก้ามปูอันนี้แนนซี่ค่ะ
แนนซี่นะครับ
แนนซี่ลงดินเหมือนกัน
โหใบใหญ่นะครับใบกลมดีมากเลย แข็งแรง ได้แดดดี นี่แนนซี่นะครับ
แดดร้อย
อันนี้ครับ
อันนี้ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตระกูลเผือกหรือตระกูลบอล
น่าจะเป็นเผือก
บางคนก็บอกว่าเผือกเมืองเลย
น่าจะเป็นเผือก
เนาะมันเหมือนต้นนั้นเนาะ
อืมใช่ครับ
เอามาจากเมืองเลย
โอ้
อันนี้เลมอนค่ะโอ้ยใหม่ป่ะนี่
เลมอนนะครับโอ้แตกกอเยอะเลย
เลมอน อันนี้ก็แบล็คโคลอนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น แล้วก็มีหูช้าง
หูช้างเขียวหูช้างไม่ด่าง
หูช้างเขียวนะครับ มาแล้วมีหน่อมาแล้วนะครับปลูกไว้ประดับสวนแบบนี้เลยแล้วก็ยังมีกล้วยนะครับ บอกแล้วว่าแม่คอนนี้ปลูกต้นไม้ได้สวยทุกต้นเลยนะครับแล้วก็ยังมีสุดท้ายครับมาดูทางนี้เลย
นี่ก็แบ็คเมจิกกอที่สาม
มีสามกอเนาะกอละต้นใช่ไหมครับเริ่มต้น
จ้า จากต้นจากต้นเดียวค่ะ
จากต้นเดียวเหมือนกัน
จากต้นเดียวค่ะ นี่
วงบ่อนี้ เส้นผ่าศูนย์กลาง
ร้อยเจ็ด
ประมาณ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ไม่ได้แยกเลยปล่อยไว้อย่างนี้เลย
ปล่อยไว้งี้เลยนี่ไม่แยกถ้าใครอยากได้ก็มาแยกเอาไป
<laughs> แต่ก็สวยนะครับแม่
<laughs>
สวยๆนะครับเป็นพุ่มกอก็คือเขาไม่ออกมาจากกระถางเขาก็อยู่ในกระถาง
จ้า จ้า
แล้วก็มองดูก็สวยนะครับ ใครใคร อยากปลูกเป็นกอเป็นกระถางแบบนี้นะครับ แนะนำเลยทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราควบคุมการเจริญเติบโต ไม่ให้เขาแผ
ไม่ให้
่
อืมไม่ให้ขยายเกินไป <laughs>
ไหลไปไหลไป ไปบริเวณอื่นนะครับ ใครที่เป็นคนรักโคโลคาเซียนะครับ ก็คือปลูกให้เป็นกอแบบนี้ก็สวยเด่นเป็นสง่าเช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่ที่
ปลูกไว้ดูปลูกไว้ชม
ปลูกไว้ดูปลูกไว้ชมนะครับ
อืม <laughs> ไม่ต้องดูแลอะไรมันมากมายเนาะ
ก็
มันเป็นธรรมชาติ
ใส่อะไรบ้างครับในนั้น
ในนี้ก็มีแต่ขี้วัวอย่างเดียวตั้งตั้งแต่เริ่มปลูก ก็ป่านนี้ยังไม่ใส่อะไรอีกเลย แต่กระถางมันเป็นปิด ตูด
กระถางก้นปิด
ค่ะก้นปิด แต่มันก็ซึมออกหน่อยๆซึมออก
อ๋อ อื
เวลารดน้ำก็เอาไว้ได้เยอะเลยสองสามวันไม่รดก็ได้
ม อ๋อแล้วช่วงนี้ก็ได้ฝนด้วยนะครับ
ค่ะ มันก็
นี่เริ่ม
ตามธรรมชาติ
ก็ต้องขอบคุณแม่คอนมากนะครับที่ให้ความรู้ให้ชมสวนดูต้นบอนกระดาษต้นสูงสี่เมตรนี้นะครับแล้วก็ยังชมแบ็กเมจิกกอใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ด้วยนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยใครสนใจที่จะมาชมมาแบ่ง บอนกระดาษนะครับก็มาที่ที่บ้านไหนนะครับแม่คอน
บ้านแวงค่ะบ้านแวงหมู่หนึ่ง ที่อยู่ติดที่ติดติดถนนสี่เลนทางไปนาโพค่ะ
อ๋อทางไปนาโพนะครับก็สามารถ มาชมได้แล้วก็ยังมีร้านเสริมสวยด้วยนะครับ
ค่ะ
<laughs> มาคุยมาทำมาเสริมสวยแล้วก็มาพูดคุยเรื่องต้นไม้นะครับกับแม่คอนได้นะครับรับรองว่าได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ